尊敬的泰国当时中心总会社务秘书该贵阳，尊敬的乌龙坡侨商会副主席张进才先生，尊敬的阿普当时中心会宗亲，尊敬的乌龙各位侨团首长，尊敬的乌龙府啊各位省市宗亲会代表，尊敬的本会名誉理事长兼参议。兼新国总长，尊敬的各位贵宾，大家午食好。今天是乌龙港市宗亲举办的新年联欢会，本人张惠典很高兴多次担任主持呃联欢的主持人，感觉非常荣幸，小所以恳请诸位表示热烈的欢迎，希望大家莅临光来，喜洋洋地欢聚一顿，请大家开怀畅饮，开开心心地度过这一刻美好时光。谢谢各位。
จาก วี ที อาร์ ตระกูลตั้ง จาก วี ที อาร์ สืบสานตระกูลตั้ง ได้กล่าวถึงการย้ายถิ่นฐานของคนตระกูลตั้งจากจีนมาสู่ไทย และได้เห็นการประกอบอาชีพของคนตระกูลตั้งที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอุดร จะเห็นได้ว่าตระกูลตั้งมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และมีความรักความสมัครสมานสามัคคี สืบทอดวัฒนธรรมอันดี ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ซึ่งเขาเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานตระกูลตั้งของเราสู่อนาคตต่อไป ซึ่งนำมาซึ่งชื่องานของเราในวันนี้ค่ะ สัมพันธ์
สัมพันธ์
สามัคคี
สามัคคี
สู่อนาคต
สู่อนาคต
从视频我们将了解当时建筑从中国移居泰国的过程，甚至来到乌龙府起居，可以讲出我们当家历史悠久，关系密切。我们当家住到乌龙府，呃，团结同心，传承优良文化去给后代子孙。这都是我们啊建筑未来严肃不灭的重要力量。因此了，这次联欢会的名称就是团结一致，迈向未来。
ซึ่งงานเลี้ยงในวันนี้ของเราอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เรามีทั้งครอบครัวและมีแขกรับเชิญที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะ
今天的聚会很温暖，我们是呃是一个大家庭，多出贵宾啊，同共享，真是可喜可贺。
ขอแนะนำแขกร่วมงานจากสมาคมตั้งตระกูลต่างจังหวัดดังนี้ค่ะ
สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย
泰国当时中心总会。
สมาคมตั้งตระกูลจังหวัดนครราชสีมา
多纳府当时中心会。
สมาคมตั้งตระกูลจังหวัดสุพรรณบุรี
苏芳府当时中心会。
สมาคมตั้งตระกูลจังหวัดขอนแก่น
福建府当时中心会。
และขอแนะนำองค์กรร่วมภายในจังหวัดอุดรธานีดังนี้ สมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี
乌龙华侨商会。
คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบห้า
乌龙本头公妈，第七个五届寿星理事会。
มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
乌龙树德上灯。
มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน
乌龙宁城上单。
สมาคมศาลเจ้าแม่ทับทิมอุดรธานี
乌龙诸葛县年庙。
สมาคมฮักกาอุดรธานี
乌龙客家会馆。
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอุดรวิทยา
乌龙华侨校友会。
สมาคมจีนเกี้ยอังในประเทศไทยสาขาอุดรธานี
西安南面会乌龙分会。
มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี
乌龙本头公妈慈祥基金会。
ชมรมธรรมโคสะอุดรธานี
乌龙同心小灯。
ศาลเจ้านาจาไทจือเอียะอุดรธานี
乌龙主理多哪吒太子爷。
นอกจากนี้เรายังมีสิบองค์กรตระกูลแซ่ในจังหวัดอุดรธานีดังนี้
ชมรมนามสกุลครูอุดรธานี
乌龙库时中心会。
ชมรมตระกูลเตียอุดรธานี
乌龙电视复兴会。
ชมรมตระกูลลิ้มอุดรธานี
乌龙历史中心会。
ชมรมตระกูลชัยหรือฉั่วอุดรธานี
乌龙厝สี同心会，
ชมรมตระกูลแต้อุดรธานี
乌龙大สี同心会，
ชมรมตระกูลจึงอุดรธานี
乌龙金สี同心会，
ชมรมตระกูลหวางหรืออึ้งอุดรธานี
乌龙五สี同心会，
ชมรมตระกูลโค้อุดรธานี
乌龙五สี同心会，
ชมรมตระกูลโง่อุดรธานี
乌龙五สี同心会，
ชมรมตระกูลลีอุดรธานี
乌龙二สี同心会。
และยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มลูกหลานชาวจีนในจังหวัดอุดรธานีหลายๆแซ่มารวมกันเพื่อทำกิจกรรมสืบสานประเพณีอันดีของจีน นั่นก็คือกลุ่มอูหลงหัวอี้ชิงเหนียนถวนหรือกลุ่มจิบชาค่ะ
乌龙火一见米团。
ขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
接落去，是我们当家两位美女有才华是陈慧琴小姐和陈丽英小姐，继续主持司仪仪式。
ขอขอบคุณคุณ hooytien SAETANG นะคะ ที่มาร่วมเป็นพิธีกรรับเชิญภาคภาษาจีนกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าพี่น้องตระกูลตั้งของเราในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนตระกูลของเราเนี่ยให้เป็นไปในทิศทางแนวโน้มในการสืบสาน